เอาอะไร ดังๆเปิดดังๆเปิดดังๆ เอาอะไร แต่ไปยืนนำลูก อัดของสั่นพี่ ถือสองข้าง
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy ตั้งนอนที่ได้ยัง Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานค่ะ อธิษฐาน อธิษฐาน พนมมือก่อน พนมมืออธิษฐานก่อน อ่ะค่ะ
เดี๋ยวจะถามว่าอธิษฐานว่าอะไร Happy birthday to you. บรรยากาศวันเกิดข้าวหอม ยังไม่ได้สต็อป